ยังมาหมดเว้ย นี่ท่านผู้ชม
ถือดีนะ
เห็นไหม มันคือจระเข้แท้นะท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้ มันไปกินหมาผมเมื่อวานนี้ คือแค่มันกับเขา โหดเกิน ไปเลย
กินร้ายแล้วมั้งเด้อ
ไปได้
แซ่บมากนะ
ว้าว กินแขกับเขา
แซ่บมันเพราะมันนี่
ผมแบก ผมแบก สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบก คือวันนี้ผมจะได้ทำการฉลองช่อง YouTube ของผมนะท่านผู้ชม มันก็จะก้าวเข้าสู่800,000 ซับแล้วท่านผู้ชม คือวันนี้ผมก็จะมา กินอาหารที่แบบ คือช่องอื่นเขาจะกินแบบพวกแบ้พวกแบบอะไรที่มันแบบเป็นเป็ดเป็นงัวอะไรมันแบบ มันไม่เหมาะสมสำหรับผมท่านผู้ชม วันนี้ผมจะกินแบบอาหารที่แบบมันยิ่งใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชม มา อาหารที่ผม
และนี่อาหารที่เราจะเคี่ยวจะทำ
เฮ้ย
เมีย
อันนี้เมียโสภณา มันไม่ใช่ มันไม่แมนนะท่านผู้ชม อันนี้มันไม่แมน เฮ้ยอันนี้ผมสั่งจระเข้มาท่านผู้ชม มันเป็นจระเข้ น้ำจืดนะท่านผู้ชม ที่ผมสั่งมาราคาก็ประมาณ 7-8 แสนบาทนะมันราคาแพงมากเลยจระเข้ท่านผู้ชม ผมจะกินจระเข้เกิดมาผมก็ไม่เคยกินจากเถื่อมาจระเข้
นี่ไงจระเข้ที่คุณอยากได้
มันไม่แม่นอันนี้คือลูกมันเอาจระเข้แท้มา คนผมก็แบบหยอกผมตลอดนะ นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม ยังมาหมดเว้ย นี่ท่านผู้ชม
ถือดีนะ
เห็นไหม มันคือจระเข้แท้นะท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้ มันไปกินหมาผมเมื่อวานนี้ คือแค่มันหลุดมาจาก หลังเฮือน มันไปกินหมาผมผมก็เลยสับคอมันเห็นไหม คอขาดวันนี้ผมก็เลยจะมาปิ่นจระเข้นะ นี่เห็นไหมเป็นตูเลยนะ นี่เห็นบอก เห็นไหม แต่แขนมันกับขามันป้าผมตัด <laughs> ป้าผมตัดกินก่อน นี่ จระเข้ เดี๋ยวผมจะทำการปิ่นสู่ทีมงาน ลูกเขยใส่มองกินนะท่านผู้ชม ไม่มีใครเคยกินแค่ทีมงานผม เคยแต่เย็ดเข้
เย็ดแค่
อย่าแหละ ผมจะทำการเอือบก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำการเอือบมาเอือบอยู่วันนี้ก่อน ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการเอือบจระเข้นะท่านผู้ชมนี่ก็คือเครื่องปรุงที่ผม ตำไว้ แล้วก็ได้ทำการ โหยนะ ดู คนจากหน่อยหนึ่งโหยนะ นี่เห็นไหม นี่ โหยจากหน่อยหนึ่งนะ ให้มันเหลืองๆไง เดี๋ยวผมจะทำการปรุงอยู่นี่ก่อนสิ่งที่ขาดไม่ได้มันก็คือรสดีมันคือผงปรุงรสที่ช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับทุกเมนูท่านผู้ชม เอารสดีมาเอือบกับแค่ก็แซ่บนะอันนี้ผมเอาไปเอือบกับปิ้งหมาก็ยังแซ่บเลยเอือบอะไรก็อร่อยนะเพราะมันเป็นผงปรุงรสไง เดี๋ยวผมจะทำการโรยนะท่านผู้ชม
ฮะ
โรยแบบให้มันแบบออกเหลืองๆแล้วก็ออกแบบรสชาติแบบนัวๆไง ก็ประมาณนี้ ต่อไปผมก็แค่ลูก ดูท่านผู้ชมมันเหลืองแล้วนะ นี่ก็คือ พ่อโสภณากำลังเกียม ยังวะ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่กำลังสิเห็ดแบบคือหมูปิ่นนะ อันนี้บุญไผ่เคยกินจากเถื่อได้ป่ะอีหลี
ว่าสำเร็จไหนเนาะ
นี่ เอือบมันนะ
สีมันสวยมากเลยท่านผู้ชม
รสชาติมันจะคือชิ้นไก่เคยกินอยู่นะแต่ว่าเคยกินแต่โดนๆเลยนะ กินแข นี่ก็คือลูกมันนะ แต่เราไม่ต้องเอือบ
โอ้เฮ็ดสองอัน สองมัดได้หนึ่ง
นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผมกำลังปิ่นนะท่านผู้ชม
เอาโต๊ะ
อร่อยมากเลย นี่ก็คือ
คือบทสอนนะ
ขั้นตอนการปิ่นนะ
คอยพุ้นคอยพุ้นพุ้นมา
มันสอดไปแล้วพอ
พุ้นเอา
ระวังไปจวดที่มือแล้วเพื่อนวะ
พุ้นมาพุ้นมาพุ้นเข้ามา
อันนี้เอามามัดมันไว้ป่ะนี่
พุ้นเข้ามาอีกก่อน
มัดหางไว้เรียกลวดเนาะ
พุ้นไปอีก อีก
เนี่ย
ลองมันกัดมือ นี่ก็คือการเสียบแค่บ่ซื้อ
เสียบไม่สื่อนะเดี๋ยวเฮาเสียให้พอไอโซเนาะเสียบเดี๋ยวเฮาสิมาครึ่งแทน แป๊บนึงพอท่อนก่อน เฮาเสียบประมาณสักนิดก็ได้นะ
ได้
ได้เด้
บ่แต่ผ่านไปจึงเอาเล็กหลวดมัด
กามันนี่ก็ได้หางมันนี่นะ
จะเอาเล็กหลวดมัดเอาเอามัดเอา
เอาเล็กลวกมัน เอาขึ้นมาเลย
สอดหันขาได้พอ
นี่มันโง่ที่ไหนมันไปดูแล้วนี่สอดเด้อ เด้ออันนี้
แล้วก็มัด
ได้อยู่เนาะ
ได้แล้วก็มัด
ส่วนผสม
คือขี้เกียจเลยตัวมัน
เกี่ยวมั่งสิ
นี่เราได้นะเดี๋ยวเราจะเอาซื้อ
เล็กลวดเล็กลวดเล็กลวดมามัด
ไม่เอาบอเด็กด่วนเขาสิบอเด็กด่วนเขาสิเอาอันนั้นคือตอก เอาตอกดีกว่า
ขอมันทำไม
ดูแขวมัน
นี่ทุกคน
เล็กเป็นโยมนะ
จับยอจับยอเลยครับ คุณ Bigyai นี่
สายไฟฟ้ากับสายทองแดง
นี่หนึ่งอีกหนึ่ง ปลาทุ อือหือมันน่าอร่อยมากเลยนะ คน
มันสิหมุนอย่างไรนะครับปิ่นให้สิหมุนอย่างไรแบบนี้
เออเล็กจังสีเนี่ยสีขับ
ดู
ตุกขับ
หนาจะเป็นประมาณ
ตอนนี้ก็ได้ทำการ สักกะสีนะ เจ๊ยกชูเคยกินไหมแค่
บ่
เคยเย็ดแต่แค่เย็ดแค่ นี่ไงครับผู้ชม
สลาวบ่ได้เอิ้นเย็ด
เซิงแค่
ซีแค่
ฮะคุณว่าคำว่าซี่
โทษโทษโทษ นี่ไอ้ต้องหัว
เอ้ย เราจะยืนปิ้งแบบนี้ประมาณ5 ชั่วโมงนะท่านผู้ชม
ฟังดิ
บอ แกตังหันกระไดไอ้บิ๊กหันแกตังกายเลย
นี่ไงท่านผู้ชมเห็นไหม ก็อีกประมาณ อันนี้ก็ได้
ตั้งครับ
พอดีเลยเอา
สอดกระปองมาเลย อีกประมาณครึ่ง
ประมาณอีก 7-8 มื้อพอแล้วสิได้กินเพราะว่าทานมันกับโอกาสมันไหน
กี่อย่างเนาะ
อู้มันปรุงเหรอเว้ย บ่น่าเลยเพราะว่าแขกตัวนี้ปกติเฮาก็บ่ได้กินมันดอกแต่ว่ามันไปคบมาเฮาอยู่เฮือน เฮาก็เลยแบบจำเป็นต้องขามันถิ่มแล้วก็เอามาปิ้งกินสั่งสอนตบกระแตหูมันจัก4-5 บาท
สั่งซ้อนมานี่
แม่น
นี่ว่าสั่งซ้อนสั่งซ้อนสั่งซ้อนจะมาเหลือยังเลย
ให้มันลาบให้มันจ
ดู
ต้อง1 บวก 1เป็นยัง
โอ้หมกไว้สั่งสอน1 บวก 1เป็นหยังคนละสั่งสอนอ่ะนะ ดูสภาพมันท่านผู้ชม
มันระบบมีโอโต้ปินเว้ย
เด้โอโตปิน มึงไงเด้
นี่
แค่ตัวนี้คือ เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงมันท่านผู้ชม คือตัวนี้มันกำลังเห็นเสี่ยวมันกำลังถือปิ้ง มันร้องด้วยเสียงครวญครางว่ากลับมา กลับมา
ฟังไปฟังมาเหมือนจิ้งจกนะทุกคนไม่เหมือนจระเข้นะ
มันคือมันหายมันคือมันหัว
ตับแก่ ตอนนี้ก็กำลังปิ่นนะท่านผู้ชม ก็แบบส่งกลิ่นหอมหวนแล้วนะ ตอนนี้ แม่นิต้ากำลังไปรับนิต้านะผมจะเอานิต้ากินแค่ข้างทบิดนะ แล้วก็ทีมงานลูกเขยใส่มองทุกคนเลยนะนี่ผมสลองนะตั้งซื้อมา ราคาก็ ตัวหนึ่ง ประมาณ เกือบ 2,000 บาทนะท่านผู้ชมก็ไม่แพงเกือบ 2,000 บาท ดู ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับท่านผู้ชมดู
วายร้อนร้อนร้อน
เหลืองแล้วก็หอมมากเลยนะตอนนี้ก็ท่านิต้ามาท่านผู้ชมผมจะเอาชิ้นแค่ให้นิต้าชิมแล้วก็ทีมงานลูกเขยใส่มองนะดู นี่ก็คือแจ่วมันเราจะค่อยๆทาไปตลอดนะ นี่ก็คือน้องมัน ท่านผู้ชม คือตอนนี้ผมคิดว่า
มันซุกแต่เต้มันถิ่ม
ผมคิดว่า
มีคาเลย
จระเข้ผมสุกแล้วท่านผู้ชม
ว้ามันสิไหล
ไล่บุจักนั่นนะ
ไหลแต่นั่นน่ะ
เอาฮัก
โอ้ยฮักแล้วฮักแล้ว
ท่านผู้ชมดู
นี่
ดู ปกติผมเคยแต่เย็ดเข้นะผมไม่เคยกินเข้จากเถื่อ เอาปิ่นอย่าได้ปะปิ่นชอยหน่อยเว้ย ดูเอาปิ่นลงดิเลย ไว้แต่แล้ว ดูท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองกินก่อนนะแล้วผมจะให้ทุกคนลองมาชิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นจังไง มาสั่งมา มา มา เอานิต้าหน้าบูด เดี๋ยวผมจะให้ นิต้าลองกินสิ้นแค่เบิ่งนะ
อ่ะกินสิโอ้เสียเว้ย
เอา
มันอ่ะ
ลองกินเบิ่งว่ามันแซ่บบ่
ไปดีกิน
นิต้าเขินเพราะว่ามีผู้บ่าวมาหลายคนไง เอามาชิมเบิ่งไหม
กดกดกดแหวกดกดเฮาสิเป็นคนซีมทีสอง
เอา
เอาตอนนี้
รสชาติเป็นจังไง
แขของไอ้ Bigyai เฮากับไอ้ Bigyai ให้เฮาซีมเนาะ
มาติเลย
รสชาติคือ
มาเขามาเบิร์ด
ก็ยังไม่ได้เกิน คล้ายๆ
มา
ปิ้งปลาเนี่ยเนาะ
มา
เอาหน่อยหน่อย
ปิ้งปลาแห้ง
เปิ้ลพักกันมิดด้วย
ปลา ที่แบบแต่ว่าสีมันสีไข่ก็คือกบน้ำแล้วก็คือปลาน้ำเนาะ
ปลาฮะ
มันก็สี
มาติเลย
ในตัวเลย
ไปได้ไปก่อน
โอ้โห
แม่งเลยแบบ
ใช่จะว่าคือสีไก่แม่เนี่ย
ไก่ออกคือไก่เลยเนี่ย
นางลงไหนมันอะไร
ผมต้องแดดมันแดด
ผมสิหักทางออกไหม
มันมาทางมันยังดอก แซ่บ
เจียร์ข้อ
ผมกลัวผมไม่กิน
โมเฮตนะบอกนางเสื้ออยู่ทบาวนี่
แซ่บเลย
นางเคยจะ
ข้าวเท่า
ดูท่านผู้ชม
ตัดความเป็นแขวไปเนาะคือเฮาสิได้กินแบบ สินปลาหรือว่าสินกบดีๆนี่เอง
เดี๋ยวครั้งแรกในชีวิตเราจะกินแขเลยโอ้โหของจริงเลย ลองเบิ่ง
แซ่บบ่
บ่ต้องกิน
มาไหม
กดไปเลยกด
มาโลด
คือสินปลาเนาะ
มันโมแมน
นางคือแขกผมกินแขก มา
เอาจะพอกินบ้าจะไหนรสชาติ
สินไก่
เป็นแบบสินไก่
ตัวไหน
แบบสินไก่
มาหยิบเอามาหยิบเอา
สินไก่
ไก่ลาด
ซีพีเหรอ
ไก่ลาดไก่บ้านเฮา
มาหยิบเอาเองนี่ไหม
แบบสินไก่เด้อสินนั่น
จะได้บอลไหน
กินตัวนี้เอา
เอาตัวน้อยนี้
แต่ว่ามันสุกแล้วบ่ข้าวเนาะตอนยังดิบอยู่ข้าว
มันสิข้าวที่สุก
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวเบิร์ดเลยผู้ทายก็สิบ่ทันได้กิน
แซ่บแซ่บ
เอา
น่ากินหรอ
กินคำหนึ่ง
เป็นยังไง
แซวมันมีหยังจังแซ่บนี่
ฮะ
มันมีหยังจังแซ่บ
รสดีไง กินบอกมันจะเป็นยัง บัญชีนะเขาขี่อยู่ห้องน้ำก็ไปชวนกินชวนกิน แซ่บเลย
ตอนนี้กูเย็นพันได้กินเนาะ ก็เย็นกินวะ
แบบไก่ด้วยพอจะได้จ้ะ
ก็อร่อยนะท่านผู้ชม เวลาจะได้แซ่บบ่เต็มปากแซ่บบ่ แซ่บ
นึกว่า
ตัวเป็นไงนึงสิกินเบิดบ่เนี่ยนี่
มาเลยไหมเอาไหมลองมา
ปีมันแหมกูดิปีมันแหมกูดิ
อร่อยมากเลยนะท่านผู้ชมดู
รสจัดไรเนาะ
กินแค่
เฮ้ยผมห้องใหญ่ใหญ่ใหญ่บนนั้น
นิตาเจ้าแขแล้วมั้งยิบแขนิตา เอาหนังมาตา กินแข
โอ้ยี่ปอมมัน
แซ่บมันบ่ น่าเห็นเหรอ
เป่าห่อหอดหอดนี่ดิ นี่ เขาใจหอดแน่น้อยหนึ่งเขาเล็งไฟร้ายผด
เห็นแล้วทีเจแม่งโหดเนาะ กินกับเข่ากินแขกับเข่า โหดเกิน ไปเลย
กินร้ายแล้วมั้งเด้อ
ไปได้
แซ่บมากนะ
ว้าว กินแขกับเข่า
แซ่บมันเพราะมันมีหยัง
แมงวัน
อู้นินแท้ในมันนี่ป้าห่างๆเอ้ย
เบิ้งเขาจะกินแบบนี้เนาะทุกคนเบิ้งหัน หาปอมใจไงเบิ้งเขาจะกินแบบนี้เนาะแบบเปลืออะไรรสอัครสของมัน เราต้องกินแบบนี้นะทุกคน
เอาใหม่ฮักเด้อ
กินเบิ้งมันเป็นยังนี่จริงเอา
ผมขอกินได้ไหมผมขอกินแบบนี้ได้ไหมคุณ Bigyai
กินเลย
เพื่อความสนุกของทุกคนนะ
โอ้ยมันสิฮัก
เดี๋ยวจะไม่ได้แดกกันนะทุกคน
แซ่บ
โอ้พริกซอยกัน
ไอ้หัวตา กินแข นี่ตาติดใจกับแข
กินแบบแบกิว
แซ่บป่ะ
ยังไง
คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผม กับทีมงานก็จะทำการชุมนุมกินแค่นะก็อร่อยอร่อยมากเลยท่านผู้ชมแซ่บแซ่บแซ่บเพราะผมก็เคยกินอยู่เทื่อหนึ่งแต่ทีมงานผมเขาไม่เคยกินไง จระเข้
คือแขแล้วยังกินแข
ไม่ได้
กิน